เพ่ยาวยวเอยเพ่ลองรบของอะไรออาเลยาเลยเลาเลยี่เกียกับูนะบอกเลยตูบ่อไปเลยไหนะ่เรืนี้ไทยกับพวกมึง็รกอยู่ไม่รู้พราะไม่รู้เพราะเาไม่รู้คนหมาพี่เกียรพวกมึงไงเวเข้าใจมเราไม่รู้ไม่รู้คนหมายเว่หมาบางทีคนอื่นเขาไม่เกียรแต่พี่คนเดียวเกียรก็ได้เกียรมึง dạng lại dạng hô hiệu giả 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 vậy? giả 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 ต่อหาเด็กเมื่วันเสือเด็กคุยเด็กขี้ใส่ปากแม่งควยหมาเมื่อคุยยุ่าไหร่ควยทูห้าสิบัวเลยเจ็บตกแม่งก็ให้เลยที่เราของไหมเตัวปืนไหมกูอยาลองของไหมมีเดืรายใช่ไหมนะอสกูอยู่มันี่สกว่าปีกูอยู่หอเนี้ยไม่มีใครเดือดร้อนเลยพวกมึงมาเนี่ยกวจะเตมไอ้ย มึงเก่าอล้วมึงว่ามึงเก่าอะมึงมึงอยู่ประเทศมึงอะมึงกลับมามึงมาทำงานประเทศไทยมึงเก่าหมดเก่าไหมมันมึงเก่าใช่ไหมครูเองมึงมีกี่คนน่ะมึงนับมาเลยไอ้เขี้ยะคูมีเป็นร้อยไอ้สัตว์มึงจะเอากับครูไหมมึงอยากทำงานไหมหรือว่ามึงจะกลับประเทศมึงจะชิบหายฮะ คุณจ้องหน้าตูงอย่างไรเบเปเปยันยันพี่ฮะคุณต้องหน้าตูงอย่างไรยันยันลูกพี่โอเคคุณจ้องหน้าตูงหนุ่มวันไหนมือวุ้นเท่าไหร่คิดหายมือวุ้นเท่าไหร่คุณอยากรับของได้ไหมแม่ถามลูกพี่มึงอยากรับของได้ไหม